ณ โขดหินของพระอภัยมณี ซึ่งพระอภัยมณีกำลังนั่งเป่าปี่อยู่
ต่อปีของเราไม่เทนะเดดีเดดีเดดีแคมแคม ไม่เข้าใจตัวไอดีเดดีเดไม่เข้าใจแคมแคมไม่ได้ยินเลย มันติดขัดไม่มันติดขัด พวกมึงตกลงจะเต้นไหม เพลง
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับตับตับ ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตำไทยตำมั่วตำซั่วตำแตงเจ้าหัวออกแรงนั่นตำทำไมตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมตับหมูตับไก่ใหญ่น้องกินตับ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  มันแน่น
ขณะนั้นสุดสาครกำลังขี่ม้านิลมังกรมาหาพระอภัยมณี
โอ้เขย่าเขย่า
ตบตีลูกพอรู้เข้าใจ แต่กินตับลูกไม่เข้าใจ
อะไรก็ใจ
ก็กินตับแบบนี้ให้กินสักเลยลูกยังไงตับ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 ยังไงลูก ไหนลูกลองทำดูสิ ไปเที่ยวกันไหม ไป กับพี่แล้วสบาย ไปกินตับตับตับ แล้วลูกมาหาพ่อมีเรื่องอะไรหรือ ขอรับ ดีเลยพ่ออยากไปเจอพระเจ้าตาของลูกอยู่พอดีเลยไปกัน ขณะที่ทั้งสองกำลังมาหาพระฤาษีอยู่นั้น พระฤาษีกำลังร้องลิเกอย่างสบายใจ ผมเป็นฤาษีนั่งถือศีลข้าวปลาไม่กินกินแต่ห่อนึ่งจำศีลภาวนาอยู่กลางศาลาสองปี เรงเต็มติงติง เต็มติงติงติง ติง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  เสียคืนทุกคนตะรัง เป็นว่างูมันเลื้อยป่าเข้าในกางเกง เด็ก ตกใจตื่นขึ้นดูที่แท้ก็งูของผมเองเรงเต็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 งตึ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 ง
ไปคนที่สองอ่ะมันแบบได้น้องออฟอ่ะ
ดูแถวนี้ไป
ฮัลโหลไมลีนี่อีกตัวหนึ่งลูกเอาตัวนี้ไปด้วย
ไม่สวัสดี
ไปพัสดุนะจำหน่ายไม้สองตัวนี้ได้แล้วนะคะหัวหน้าพัสดุ
ถอดเสื้อเลยให้ต้องก่อนเลยอ่ะ จะให้ถอดอ่ะจะให้อยู่ให้เป็น
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ถวายบังคมเฉยๆก็พอเอานั่งเอานั่งนั่งตามสบาย นั่งตามสบายคือนั่งในท่าข้างล่างในที่สบายไม่ใช่มานั่งจักโต๊ะ ขอเรื่องหนาพระเจ้าค่ะ ขอสูมาอาคารหลายๆเรื่องขอรับ
จากการ
เจ้ามาหาพระเจ้าตามีเรื่องอันใดหรือ ลูกและข้าน้อยจะขอไปเล่นน้ำที่กลางทะเลพระเจ้าค่ะ เจ้ามีชุดเป็นหรือยัง มีแล้ว
อันนี้คือชุดว่ายน้ำของ ไพมณีกับสุติ พระไพมณีกับศรีสุวะ สุสาครใช่ไหมลูกอันนี้ชุดว่ายน้ำของหนูใช่ไหม ยืมใครมา
ของลูก
เอาผมเองโหยานอย่างนี้เลยเนาะ โอเคต่อเลยลูกต่อเลย
ณ กลางทะเลอันกว้างใหญ่ ขณะที่พระอภัยมณีกับสุดสาครเล่นน้ำอยู่ ทันใดนั้น นางยักษ์ผีเสื้อสมุทรก็โผล่ขึ้นมา
โอ้โห ดูโอ้ตายแล้วเห็นนมแล้ว ขยับมาขยับมาขึ้นมาลูกขึ้นมา ต่อ ขึ้นมาอีกมาขึ้นมาอีกมาข้างหน้านี่ แหมผีเสื้อสมุทรสุดสวย
โอ้ my god ก็เท่ พระทรงมีนามว่าพระอภัย
ฟังไม่รู้เรื่องเลยลูกฟังไม่รู้เรื่องเลย
ของเขาก็ใหญ่ไปเถอะของฉันไม่ใหญ่ฉันบอกแค่นี้
โอ้ยโอ้รอก็ พระทรงมีนามว่าพระอภัยพระเจ้าในจักรวาลแล้ว
รักจนแน่นอก เจอพระอภัยแล้วนะรักจนแน่นอกเลย
เจ็บขาไหม ทำไมใช่ใช่
เพลงมีไหนเพลงมีไหน
ไม่ได้ยินเลย
ไอ้พระอภัยมณีเป่าเลย หันหน้ามาหน่อยนางยักษ์ นางยักษ์ ได้ฟังเสียงเป่าเป็นพระอภัยมณีเลย ยังไม่ตายยังไม่ตาย เป่าปีไม่ตาย เป่าปีไม่ตาย เอ้าตายเพราะอะไรอ่ะตายเพราะอะไร หันหน้ามาทางนี้ค่ะนางยักษ์ หันหน้ามาลูกหันหน้ามา หันตัวมาด้วย โอ้โห คุณชอบนมเธอมากเลย เอาเดี๋ยวเอาไปแบ่งเดี๋ยวเอานมเธอไปแบ่งให้ครูแววเลยนะ สองข้างนมก็ไม่เท่ากันด้วยเนี่ย สงสัยเป็นมะเร็งเนี่ยมะเร็งเต้านมเนี่ย เป่าปีไม่ตายเป่าปีไม่ตายผีเสื้อตัวนี้ ทะเล ก็มีหัวใจ ดูสิว่านางยักษ์เราจะตายด้วยอะไรนะ ไปบ้าน ต่อ หันหน้ามาหน่อยสิหันหน้ามาทางผู้ชมอ่ะ มาตรงกลางมาตรงกลาง ช่วยกันรับหน่อย นางยักษ์ตัวนี้นะผีเสื้อสมุทรตัวนี้ตายยากมากเลย เป่าปีก็ยังไม่ตาย ตายหรือยัง มาตายตัวเพลงตะละเละตุ้มเป๊ะเอาเคลียร์ดูหน่อยตายจริงหรือเปล่า
และแล้วนางผีเสื้อสมุทรก็เต้นจนขาดใจตายเพราะลมบ้าหมูกำเริบ
ลมบ้าหมูกำเริบนะคะอันนี้คือฉากสุดท้ายของ
นางยักษ์
นางยักษ์นะคะ จบหรือยังลูก ค่ะ
การแสดงละครชุด ฉากสุดท้ายของนางยักษ์ ของนักเรียนชั้นป .4 ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ